หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีความดีใจอีกแล้วนะครับ เพราะได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วนี่ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ เป็นเต้ากระดาษเนาะก็คือตรงนี้นี่เองพร้อมว้าวของเล่นใหม่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่ของผมเนาะแต่ออกมานานแล้วล่ะก็พยายามหาอยู่นะครับว่าร้านไหนมีลงเนาะพอดีไปได้ที่ RK หรือ Lucky Airsoft นั่นเองเขามีของอยู่พอดีนะครับ เป็นตัวสีที่ผมต้องการด้วยนะครับ นี่งาน WE นั่นเองนะครับ นี่ถ้างั้นเรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับ นี่ของเล่นใหม่นะครับ ก็คือโมเดลนี้นะครับ เป็นโมเดลอีกหนึ่งโมเดลที่ผมอยากเก็บนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอะไหล่นี่น่าจะไม่มีหรือหายากน่าดูนะครับ ก็ต้องสั่งร้านหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ พยายามเล่นถนอมถนอมแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะอยู่ในชั้นสะสมเนาะลักษณะกล่องกันก่อนนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ งาน WE แบบลักษณะสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวของ WE ตามทฤษฎีแล้วเขาจะไม่ขอลิขสิทธิ์เนาะก็อาจจะได้อะไรไม่ได้เต็มที่marking อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เสียเวลาเปิดข้างในเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอคู่มือนะครับ เป็นแผ่นเดียวๆนะครับ แสดงว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวผลิตใหม่นะครับ เพราะว่า WE ยุคใหม่จะเป็นโบชัวแบบนี้นะครับ นี่เอาไปสแกนกันเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของเล่นเรานะครับ อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนเสียบไว้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นท่อเก็บเสียงหรือ silencer นั่นเอง แล้วก็มีท่อในแบบต่อนี้มาให้อีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงนะครับ ของดีของเล่นเราก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับก็ทรงมันก็จะโบราณโบราณหน่อยนะครับ ก็คืออย่างที่รู้นะครับ ก็คือเป็นของงานจากรัสเซียนะครับสหภาพโซเวียตเนาะในโมเดลในอาวุธปืนที่เขาเอามาจำลองทำนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ในอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึง ผมไปหาข้อมูลมาแล้วครับหายากมากนะครับ ข้อมูลของไอ้ตัวนี้นะครับยี่ห้อ Makarov นะครับ จากสหภาพโซเวียตตั้งแต่สมัยเป็นสหภาพโซเวียตครับคิดค้นโดยนายนิโคลาย Makarov นะครับ เขาว่ากันว่าอิงต้นแบบมาจาก Walther PP นั่นเองเพราะดูลักษณะง่ายๆ ก็จะเหมือนลักษณะ Walther เห็นไหมครับ นี่ลักษณะแบบนี้เนาะในยุคสงครามตอนนั้นนะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยปืนที่เป็นโมเดล Makarov เนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายแบบและผลิตโดยหลายที่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะผลิตโดยไบคานนะครับไบคานก็คือผู้ผลิตไอ้ลูกซองครับลูกซองแฝดลูกซองต่างๆ ปืนยิงล่าสัตว์อะไรอย่างนั้นไบคานนะครับที่เราเคยได้ยินชื่อเนาะเนี่ยเขาเป็นคนทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นโมเดลไบคานเนาะนี่เห็นไหมมีโลโก้ไบคานเนี่ยนะครับตัวนี้ในอาวุธปืนนะครับเขาจะใช้กระสุนขนาด 9x18 นะแปลกๆไปเห็นไหมก็คือตามที่เขาใช้กันของรัสเซียอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผม <laughs> ลองหามานะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราดูในส่วนของ bbgun เราดีกว่านะครับว่ามันยังไงนะครับสำหรับเจ้า bbgun แล้วนะครับ ตัวนี้ผลิตโดย WE นะครับไต้หวันนะครับในชื่อ Makarov 654K นะครับแล้วก็มีมาพร้อม Silencer กับท่อในต่อนะครับแล้วก็ magazine อยู่ในนี้นะครับเอา magazine ออกมาก่อนเนาะเจ้าตัวนี้นะครับก็คือผมไม่แน่ใจจริงว่า WE เขาได้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับไอตัวนี้เนาะมันจะมีอยู่2สีนะผมอยากได้ตัวนี้แล้วผมเห็นสีมันสวยมากเลยนะครับเจ้าไอ Makarov ตัวนี้นะครับสีมันจะออกไม่เงินนะมันจะออกเงินเงินแบบเถื่อนๆลมๆดำอะไรประมาณนั้นนะผมเรียกว่าสวยเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนาะมันมี marking มาให้ครับและ marking มันเป็นแบบเลเซอร์ลงไปครับเป็นร่องตื้นๆนะครับไม่ถึงกับลึกนะตื้นๆแต่เป็นลงไปไม่ได้เป็นสีในตัวผิววัสดุมันนะครับเป็นตัวร่องลงไปนะเนี่ยครับรูปเนี่ยครับทั้ง สไลด์แล้วก็ด้านนี้ด้านนู้นแล้วก็ไอโครงตัวนี้นะครับเป็นแบบร่องตื้นๆไปสวยงามเลยยิ่งคำว่าใบคานนี่ยิ่งเป็นสวยเลยนะครับนี่ถือว่าโอเคเลยนะถ้าเกิดใครอยากเล่นตัวนี้นะผมแนะนำให้หาซื้อตัวสีเงินนะครับจะสวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับโลหะทั้งกระบอกนะครับมีคลิปเป็นพลาสติกนะครับก็เป็นอลลอยอย่างที่เรารู้จักนะครับทั้งท่อนอกสไลด์ frame แล้วก็มาดูในส่วนของสไลด์นะครับสไลด์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเรียวๆอย่างนี้เนาะ มี marking สวยงามนะครับมี checker สำหรับดึง ขึ้นสไลด์นั่นเองนะครับแล้วก็มีตัว safe รถนกตัวนี้นะครับในส่วนศูนย์น่าจะเป็นศูนย์ตายนะครับศูนย์หลังก็เหมือนจะเลื่อนได้ตอกได้นะแต่ผมว่ามันก็คง ทำไม่ได้เหมือนในอาวุธปืนนะครับแล้วก็มีเส้นตัวนี้จะเรียกว่าเส้นกันแสงสะท้อนก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเส้นมันเล็กเหลือเกินนะครับผมไม่แน่ใจคุณลักษณะของเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าเข้าไปหาข้อมูลตัวนี้มันรายละเอียดมันแตกย่อยมากเลยแล้วตัวนี้มันจะมีทั้งตัวที่ใช้ 9x18 ใช้ขนาด 380 นะครับ380 ก็คือ 9 สั้นนั่นเองนะไม่แน่ใจจริงว่าตัวนี้ยังไงนะเพราะว่า marking ตรงนี้เขาตีว่า 380 อาจจะเป็นตัว 380 ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นตัวที่แตกย่อยมาของพลเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขามีแนวคิดว่าจะให้กองทัพใช้นะครับที่ทำออกมาเนาะก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ช่องคัดปลอกจะเล็กเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นกระสุน 380 น่ะมี ejector นะครับ ejector เทียมน่าจะเป็นคนละชิ้นเนาะมีสีดำนะครับด้านนี้ก็จะมี marking เช่นเดียวกันนะครับ trademark ต่างๆนะ ในส่วนด้านหน้านะครับท่อนอกเป็นลักษณะแบบนี้จะมีเกลียวนะครับสำหรับใส่ silencer ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับขนาด 11 มิลนะไอ้เกลียวตัวนี้นะครับนี่เวลาใส่หมุนขวานะครับหมุนขวาเข้าไปนะแล้วก็เราจะไม่ใส่ที่เขาให้มาไอ้ท่อต่อตัวนี้ก็ได้นะแต่ไม่ค่อยดีหรอกก็ให้ใส่ตัวที่ท่อต่อที่ให้มาด้วยนะเพราะมันจะมีเกลียวที่ ท่อในนะครับเราสามารถเอา ท่อต่อนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นี่ก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปเพื่อปิด ให้สวยงามนั่นเองนะครับ เห็นเขาในสเปคบอกว่าถ้าเกิดเราต่อท่อตัวนี้ความเร็วจะเพิ่มนะครับและความแรงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนเนาะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนด้านท้ายสไลด์นะครับนกจะเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นนกมาจะมีเข็มหลอกด้วยนะครับนี่จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมบอกไปมันจะเป็นตัว safe ล้นนกนั่นเองนะครับก็คือทำงานอย่างนี้นะครับพอเราขึ้นนกเนาะแล้วเราก็ดันนี่ขึ้นไปข้างบนนะครับแต่เวลาดันเนี่ยไอ้ตัวนี้มันอาจจะแบบเป็น bbgun เนาะบางทีมันจะทำไม่แน่นเนาะไม่แน่นอะหลวมๆเนี่ยเวลาเพื่อนดันอย่างนี้เห็นไหม บางทีมันจะได้บางทีก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนแรกๆผมก็ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับ ไอเนี่ยมันจะตามอ่ะสไลด์มันจะถอยไปตามนะครับผมจะจับอย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปนะครับมันก็จะลดนกมานะครับทีนี้ลดนกมาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเหนี่ยวไกนะครับมันยังเหนี่ยวไกได้นะ แต่มันยิงไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าสไลด์มันถูกล็อกนะครับเห็นไหมเนี่ย สไลด์ถูกล็อกนะถ้าเราจะยิงอีกแล้วก็ต้องกด safe นะครับแล้วก็เหนี่ยวไกเพราะว่าไกมันเป็นแบบ double action นะครับแล้วก็เป็นซิงเกิลด้วยนะครับนี่แจ๋วมากเลยในส่วนโครงนะครับก็จะมี น่าเป็น serial number นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น trademark ต่างๆของเขานะครับอันนี้เป็นคันค้างสไลด์นะครับตัวล็อกสไลด์จะอยู่ข้างในนะตรงนี้จะไม่เห็นนะครับเวลาเนี่ยนะ มันจะล็อกอย่างนี้นะครับไอ้คันค้างสไลด์นี่ผมว่าน่าจะเป็นเหล็กน่าจะมีความทนทานอยู่นะครับไกจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูน้ำหนักไกกันดูนะ เหนี่ยวไกปึ้งหุบไกไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับพอไหวอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนโก่งไกนะครับโก่งไกจะเป็นตัวปลดสไลด์ด้วยนะครับวิธีปลดสไลด์เราจะต้องดึงโก่งไกลงมานะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับต่อไปก็เป็น grip นะครับ grip ตัวนี้จะเป็นยางนะครับไอ้ grip ตัวนี้มันจะถูกล็อกด้วยน็อตข้างหลังนี้นะครับเวลาดึงเอาออกมันจะดึงออกมาทั้งกระบอกเลยนะครับ เป็นยางนะครับมันจะมีเป็นตัวที่เป็นไม้ก็มีนะพลาสติกสีน้ำตาลที่มีรูปดาวตรงนี้ก็มีนะครับแต่ตัวนี้เป็นยางผมลองหาดูแล้วแหละมันจะเป็นแบบนี้แหละพลาสติกยางอะไรสักอย่างแบบนี้นะครับด้านหน้าจะมีกันลื่นเลยนะครับแบบเถื่อนๆเลยนะดูเนี่ยเห็นไหมผมชอบที่มันเถื่อนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็มีห่วงร้อยสายกันตกเลยเห็นไหมครับคืออย่างที่บอกครับเขาจะให้กองทัพใช้นะครับก็เลยมีกันตกอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปลด magazine นั่นเองนะครับเป็นแบบโบราณมากเลยเห็นไหมเหมือน Walther ครับเนี่ยอย่างนี้นะครับใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็ปลดเงี้ยดันมาแล้วก็ดึงออกนะครับนี่ก็คือลักษณะทางกายภาพของเจ้าตัว body มันทั้งหมดนะครับต่อไปเราถอดดูข้างในมันดูนะครับ take down มาดูนะวิธีถอดนะครับก็คือ ขึ้นนกก่อนนะแล้วก็ ดึงโก่งไกลงนะครับปึ้งให้มันดังกึกนะครับแล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับเสร็จแล้วยกขึ้น แล้วก็ เอาออกมานะครับมันจะมีสปริง recoil อยู่ที่ท่อนอกนะครับสปริง recoil นี่ดูไว้ก่อนนะครับวิธีใส่นะครับนี่ มันจะมีเรียวนะครับกับไอ้ตรงนี้มันจะบานนะเห็นไหมลักษณะมันจะกว้างตรงนี้เล็กนะครับเล็กอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะได้ใส่ไม่งงแล้วถ้าเกิดใส่ผิดมันจะติดนะครับแล้วก็เอานี่ออกมาก่อนนะครับแล้วท่อนอกเนี่ยมันจะติดอยู่อย่างนี้เลยครับนี่ แบบสมัยก่อนนะครับปืนโบราณนะครับมันจะติดอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีเอาออกนะครับมันจะมีสลักตอกตรงนี้นะน่าจะเป็นสลักตัวนี้ตอกออกแล้วก็ดึงออกนะครับท่อในก็จะอยู่ในนี้นะครับยาง hop ปรับตรงนี้นะครับนี่เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายนะครับเลื่อนขวานี่มันคือ hop มันจะติ่งมันจะขึ้นไปอ่ะเลื่อนมาทางซ้ายติ่งจะลงมานะครับยังไม่รู้ว่าคุณภาพจะสักขนาดไหนนะครับชุดกลไกก็เป็นแบบนี้นะครับเล่นดีๆเบาๆนะครับพยายามอย่าเสียนะฮะเพราะว่าอะไหล่ผมว่าไม่มีแน่นอนนะครับนี่ไม่รู้เป็นเหล็กหรือเป็นโลหะนะครับเพราะว่าผมไม่มีแม่เหล็กนะพอดีผมอยู่อีกที่นะครับลักษณะแบบนี้ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเนาะกลไกอะครับเพราะว่าผู้สร้างเขาคิดค้นไอ้ปืนตัวนี้เพื่อใช้ให้มันสะดวกนะครับแล้วก็ให้ชิ้นส่วนมันน้อยให้มันมีความสะดวกนั่นเองนะครับพอมีการจำลองออกมาก็ทำมาในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของสไลด์นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากโครงกับสูบเนี่ยก็ไอตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวดันเนี่ยครับมันจะเหมือนคล้ายๆพวกบาริต้ามันจะมีกระเดื่องตรงนี้แหละดันพวกสะพานไกลพวกอะไรพวกนี้ผมคิดว่านะเพราะผมยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับกลไกมันนะเนี่ยสะพานไกลเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ เวลาไอ้นี่ก็หล่อลื่นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันสปริงมันไม่มี guide rod นะมันใช้สปริงตัวนี้เป็น recoil นะครับก็หล่อลื่นพวกนี้นะครับแต่ย้ายเข้าไปในยางนั่นเองนะครับหล่อลื่นลูกสูบด้วยนะครับมันจะได้ทำงานราบลื่นเนาะมันก็แปลกๆประหลาดดีนะครับไอ้ปืนแบบนี้นะครับนี่ก็น่าเก็บนะครับอยู่ในชั้นสะสมนะครับ <laughs> เล่นน้อยๆนะครับจะได้ทนๆเนาะแล้วก็วิธีประกอบนะครับก็เอานี่ใส่ไปอย่างที่บอกนะครับเอาทางเรียวใส่นะ โอเคแล้วก็เอานี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะมีตัวล็อกมันจะล็อกกับ สันข้างในนะครับให้มันลงอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วกดอย่างนี้นะครับ มันจะเข้ามาแล้วก็กดนี้ขึ้นไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เช็คสไลด์ดูนะครับโอเคเข้าเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ต่อไปนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ magazine ก่อนนะครับ magazine นะครับเห็นว่าบรรจุได้16นัดนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่บรรจุแก๊สตรงนี้นะครับไม่รู้วาล์วจ่ายวาล์วเติมนี้มันใช้กับอะไรได้ไหมนะครับเพราะว่ามันก็แปลกๆนะครับเล็กๆด้วยยางปากแม็กอีก ไอปากแม็กนี่อีกเล่นระวังหน่อยนะครับระวังอย่าเพิ่งเสียหายเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะนี่แล้วก็อันนี้มันไม่ใช้ระบบมันไม่มีไอ แง่งอะไรนะไม่แน่ใจมันใช้ระบบค้างสไลด์ยังไงนะเดี๋ยวตอนยิงก็จะได้รู้นะครับนี่ แล้วก็วิธีสมมุติว่าอยากจะ maintenance หรือว่าอยากจะทำอะไรนะครับเราสามารถถอดไอ้นี่ได้นะครับนี่แผ่นปิดนะครับจะมีล็อกตรงนี้ครับใช้เนี่ย ดึงอันนี้ออกนะฮะแล้วก็สไลด์ออกมานี่ครับ O-ring เนี่ยมันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแน่เลยผมไม่เคยเห็น O-ring รุ่นนี้เลยนะครับแต่พวก O-ring กลมพวกนี้น่าจะพอหาได้นะครับไม่ยากนะอันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ระวังหล่นระวังตกนะมันเป็นโลหะหมดเลยนะครับเดี๋ยวมันบิ่นจะไม่สวยนะครับโอเคเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายิงปกติเนี่ยมันจะได้ประมาณ290นะครับถ้าเกิดเราใส่นี่เข้าไปนะครับนี่ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ300กว่าเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเพิ่มจริงไหมนะครับแต่ไอในการที่ไอท่อในมันยาวขึ้นเนี่ยความเร็วนะครับความแรงมันจะเพิ่มขึ้นตามหลักอยู่แล้วนะครับทฤษฎีแล้วเนาะแล้วพอประกอบมันเป็นอย่างนี้มันจะไม่เห็นท่อในนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับแจ๋วๆเลยแต่จริงๆผมอยากให้ท่อเก็บเสียงเนี่ยมันเป็นสีเงินนะมันจะได้สวยนะครับตัวนี้ก็ใช้แก๊สกระป๋องธรรมดานะครับแต่อย่าใช้แรงมากเนอะเพราะผมดูจากลักษณะการบริหารสไลด์แล้วก็ลักษณะสไลด์แล้วนะครับเล่นสักเต็มที่ก็ไม่เกิน12นะผมว่าอย่าเล่นถึง14เลยเดี๋ยวมันจะเสียหายแตกหักนะครับมันอยู่ในชั้นสะสมเนาะนี่ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะกายภาพของตัวมันทั้งหมดนะครับพอดีมีความสนใจและอยากได้มากนะครับแล้วก็หาจนได้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจยังไงก็ลองไปหามาเล่นดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องน้อยว่าอย่าเบื่อเพื่อนบ้างผิดพลาดในเรื่องนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ